นี่นะว่าจะ นี่นะ มันพวกนี้เราใช่ไหม ถ้าไม่ใช่หก ถ้าไม่เรียนเขาจะหก คือมันมองว่า ถุงกระดาษผ้าถุงกระดาษไม่ใช่แค่อะไรสิ่ง บางคนเขาสั่งใส่ถุงมันรู้หลายเรื่องไม่ใช่รู้หลายแล้วก็ใส่แค่ ร้อยใบยี่สิบบาท น้ำเติมเราอ่ะที่เราพูด ไม่เป็นไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เฮ้ย ให้เขาทำเอง <laughs> เฮ้ยเกลือของเขาเดี๋ยวก็ก็หาเกลือ อันนี้ปลาส้ม
ได้ มาด้วย
กินข้าวด้วยกันครับ เอฟ ซี ทุกคนอย่าไปเปิดเพลงกันติดลิขสิทธิ์กัน
พูดเร็ว
อันนี้ปลาปลาตะเพียนครับปลาสวายยังห่อหนัง
ปลาตะเพียนเพียน
ห่อเล็ก
รอปลาสวายปลาสวายสุกยัง
ครับ
ปลาสวายยังไม่ได้ปิ้ง ไม่ได้ปิ้งเยอะปลาสวาย เรากินไม่หมดไง นี่แค่ปลาตะเพียน พรุ่งนี้ตอนเย็นปลาสวาย กินข้าวด้วยกันครับ
โดย
เดือเขาดอย
เงินมันเอาเทะ
ดูอีกแล้ว
เอาเลยหัวลังมาให้
เฮียดออนวายุเฮียดออนจ้า
น่ะก็บีแมนโดยอังก็ไม่นะ
แต่บัตรแค่เออ
โดยละ
แต่ละวันโลกแต่ละคลิปมีแต่บ่นเรื่องแม่แหละ
โดยละ
แต่ละคลิปแต่ละตอน อันนี้ อันนั้นข้าวแกงอีกว่าโอ้ข้าวหุง อันนี้ยังไม่ได้ชิมแบบนี้นะเขายังไม่ถามหาเกลือนั่นนะ <laughs> แต่ละคลิปแต่ละตอนครับ เอฟ ซี ทุกคน ทำเพื่อความทรงจำครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมให้กำลังใจครับผม ดูแลผู้สูงอายุ
สนุกกันได้ สบายค่ะโอ้
เพื่อ
กินข้าวลูก
ให้ลูกหลานได้ดูได้ชมครับคลิปนี้เนาะ ลูกหลานได้ดูได้ชมว่า วิธี การดูแลผู้สูงอายุ เป็นยังไงกินยังไง เขาอร่อยยังไงแซ่บยังไง <laughs> ฟันยังมีทุกซี่แต่ แต่เขาเจ็บฟัน
ฟันห่าง
<laughs> เพราะว่าเขาเอาไม้จิ้มฟันไง เอาไม้จิ้มฟันตลอด
ไม้จิ้มฟันเท่านิ้วก้อย
เอาไม้เสียบลูกชิ้นไปจิ้มไง ทำเพื่อความทรงจำคลิป
เอาหนูอยากพูดอ่ะแม่
เพราะว่า
อืมอืม
คนมันก็อยากพูดอ่ะ
มาพูดหน้ากล้องเลย
คนก็อยากพูด
กางเกงหลุดตูดนู่น <laughs> ลูกนี่ในในคลิปก็มีนั่นน่ะโอ้ยไม่มี เอฟ ซี ส่ง
พูดหน้ากล้องเลย
ส่งกางเกงหลุดตูดมาให้เนี่ยนู่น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  <laughs> เอ้ย ดูไม่ได้ติดเด็กไม่ได้ไม่มีรายได้เลยเด็ก
อืม
ดูผู้ใหญ่ก็ยังดีเนาะผู้ใหญ่ กินกินไปบ่นไป เพราะว่าเขาเขาลืมตัวไง
ลืมตัวมันถึง
ลืมตัวว่ายังสาวอยู่ ยังวัยรุ่นอยู่ไง วัยรุ่นกินอร่อยนะ ถ้าเริ่มสูงอายุไปขึ้นไปก็ บ่นเรื่องโอ้ขาดเกลือ แล้วก็ขาดขาดพวกอันนี้ พริกเผ็ด
อืม
นะข้าวแข็ง ข้าวแฉะบ่นเรื่องเรื่องนู้นแหละเรื่องนี้เรื่องนั้น
ข้าว ข้าวเก่า
จุกจิกจู้จี้ครับแต่ เราเผยแพร่ไม่ได้เจาะจงว่า ไม่ได้เจาะจงว่า ประจานครอบครัวหรอกครับเพราะว่าเราถ่ายแบบความทรงจำไงให้ลูกหลานได้ดูได้ชมว่า ลูกหลาน เกิดมาก็ ดูไว้ ว่าวิธีการดูแลผู้สูงอายุแต่ละคลิปแต่ละตอน เห็นผม
พี่ก็นิตรู วิ
ดูๆไปก็
ตด
ยอดวิวไม่ขึ้นหรอกแต่เพราะว่าเราทำความทรงจำไงทำคลิปเพื่อความทรงจำ ความรู้ ในแต่ละครัวเรือนไม่เหมือนกัน กินแบบนี้แหละครับ ทำกับข้าวให้แม่กินทุกคลิป บางครั้งก็ไม่ว่างก็ไม่ได้ทำเนาะทำแบบง่ายๆเลย ปลาแดกบองก็ยังเหลืออยู่แต่มัน กินอันนี้ไปก่อน ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับวันนี้ปิ้งย่าง ปลาส้มปลาตะเพียนเนาะ เหลือปลาสวายอยู่ถุงหนึ่งเนาะ เดี๋ยว
โอ้โห
คลิปหน้าแล้วจะทำคลิป ปิ้งย่างปลาสวาย สวัสดีครับ
ไป
ปลาก็ใส่มองดักตะข่ายมาก็แช่ฟิตไว้ก็ ยังไม่ได้ออกเอาออกมาเนาะว่างๆจะทำขนมจีนน้ำยาเนาะ สวัสดีครับแซ่บๆแบบบ้านๆ